ฟ้าวดึงก็ฟ้าวดึง ไล่เสียกกับวิทย์กกไหม ตีงกับที่ไปหางมันของก่อไฟอยู่ทั้งหมด อุไล่เสียกกับวิทย์หอดก่อไฟมาดิ
โอ้ยก็ว่าเป็นถึงว่าอยู่จริงๆผมว่านี่ก็ว่าผูกเลย
ขนาดสองเมตร สองเมตรสิบเซน
หางมันคน
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงมาเบิ่ง ค่อยดึงมาเบิ่ง มันคือปานดึงต่อเทบาน
ของเงินคนก่อน
เอ๊ะมันของเอียงล่ะ มันสิได้จ้างรถแบคโฮมาเอาออกเป็นต้น ฮะ ของหางบ่ ปีก้อนเสร็จแล้วถือล่มแห้งปล่อยเราเอียงแท้แร่แท้แร่แท้แร่มา สักมันก็มาสักลงกอไผ่กกเก่า
บ่มันบ่ของแค่นี้นั่น
ฮะ
มาอยู่ตัวเบาไปเลย ว่าหางก็บ่ของ
หางก็บ่ของแล้วแต่ว่ามัน ค่ากอไผ่ที่ละกอไผ่กอเก่านี่แหละ
เบิ่งเบิ่งเด้อ
ไปถามซื้อเพิ่นให้แน่นะเพิ่นบ่ขายบ่เนาะ ฮะ นี่ไป สั่งของไผว่านี่ไหม มันเกี่ยวกกอาล่างแน่นอิงติ่งอยู่บนหางมันนั่น มันผลบ่ดีย่ำจังซี่ตัวเราเบาจุฬาย่ำมีหางนี่ย่ำข้างกกใหม่จังซี่ วีวีมามันลงใส่ปลายใหม่เอาโหลดไป ดึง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 แห้งดึงแห้ง ค่อยๆดึงค่อยๆดึง ขาดสร้างมัน อาจารย์ก็บอกบอกก่อนมาขึ้นเอาเขาบอกขึ้นให้เด้ <laughs> เออ ไม่ใช่ โอ้ย งากะงาต้นอะล่างไม่ผู้ไปเอาฟืนอันเฮ็ด ทานบังไฟว่าไม่ผู้มาเอาไปเฮ็ดทานบังไฟบ่เนาะ ต้นเก่าต้นเดิมต้นสร้างวีรกรรมพี่ไก่ก็ได้ถังเอาขนาดสามเมตร อุไลเสียกก็ไล่บ่วิด <laughs> พี่ไก่ก็ได้ให้พ่อใหญ่ไส้พี่นี่ได้ให้ไว้ขว้างอย่าง <laughs> โยนขึ้นแล้ววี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 มาจากแกผมมาซุบกับเขาหนีรถปะนี่ มันบ่ขาดด้วยแต่มันบ่ลงติล่ะ มีเสียก็ไปเลยสิขึ้น มันจะได้จ้างรถเบคโคพ่อใหญ่ มีคือเก่าแล้ว <laughs> ขวดลงให้ <laughs> พอดีแล้วรถสิมาบ่ละห้าร้อยนี่ <laughs> เอาบาวลงให้ โอ้ย บ่ได้ปล่อยดอกบ่อนจะโสท่อน บ้านผือฮีบ่ได้เบิ่งราคากกไม้โจโรยพี่ขึ้นบ่ลงแล้วบานนี่ขนาดสองเมตรสิบเซน เลี้ยวระดาบานนี่มิดอิงติ่งแน่นว่ามันผูกใส่ต่อเอารถ
กินยากคนนี้
ขึ้นยากสมัยมีแต่ก่อไฟไปสิขึ้นก่อไฟเนาะ
ว่าเป็นเลย
อืม
หางบ่ค่ายอยู่
หางค่าที่ละงามมันเลย <laughs> ว่าอะไรเสียก อะไร เฮ้ยมันผิดเลยเขา
ไฟสูงเลย
นี่ไปบนจะปูบนปูตานี่นี่บนบนพ่นปวกไว้ ให้มันหลุด ไปเอาเหล่าขาวกับน้ำแดงมา อาจารย์เราไฟหีดมันนี่ ถามสื่อแล้วเนี่ยพยาบาลนี่นี่นี่ถามสื่อฟื้นแล้วเลยนี่ส่วนสองกกนี่
โอ้
แรกนี่ขอจิใจให้หรอก เอาบอกรถ
เออ เออเออเออ
เออถามสื่อว่าให้แน่มา เอาเดี๋ยวเอาได้ให้เอามัน
บ่ถ้ามันบ่มีกระไฟนี่บ่ใส่ถุงกระไฟออกมันเฮ็ดมันนี่
โอ้ กอไผ่มันต่ำตัวนี้มันสูงนี่ โอ้ยฝนมันอยากขึ้นอยู่เลยมัน
มันมีวันของมันยังบ่
มัน เหินสู่ร่มเธอเลยเธอเลยฝนเขา
มันบ่มีคนก่อมาคนก่อมาดึงมันหักสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาพี่เอาลงก่อน เอาลงมาได้แล้วบานนี่ หางขาดออกเครื่องหนึง
มันก็บ่เสียหายหยังหรอก
ไม่ก็ถือว่าหักไปเรียบร้อย หักไปเรียบร้อยหางก็ขาดออก มันคือขึ้นยากขึ้นซ่าสิทำการโยนมันแบบ ขาดขาดเนี่ยละรถ มันเป็นยังไงมันก็มาขึ้นแต่บ่มีหางที่เป็นแนวไรบาน เพื่อป้องกันการอาการหัวซัก หรือความผสมดุล สดเสยส่วนที่เสียไป ส่วนที่ขาดหายไป ก็คือ สิ่งที่หาได้ก็คือเฟี้ยง ยัดเฟี้ยงใส่ ไม้เพราะว่าปีกด้านนั้นปีกหางด้านนั้นขาดตัวก็ขาดน้อยนึง ขาดน้อยนึงเฮ็ดเข้าหัวนอนลง พุ่นหางยังข่างอยู่ซึ่งปลายไม้พุ่น เทศซ้ำนี่เบิ่งซะก่อน ไอ้บอกมึงอยากขาดแต่สายาบักดากขาด ที่เป็นจังไหนปล่อยมันแบบนี้รอด เบิ่งร่องรอย ให้การขึ้นเอาเบา ผู้เฒ่าบ่เคยขึ้นกอไผ่ก็ได้ขึ้นกอไผ่ เอ้ยขากหลาย ผู้เฒ่ามากเบาตัวขึ้นกอไผ่ก็ขึ้น <laughs> เสียดายเบาลูกไส้ญาติลูกไส้ว่าได้ไปปล่อยยโสสองเมตรสิบ ปุ่นหางยังฆ่ากันอยู่ หมดอยู่เทิงปลายไม้เอาลงมาดอก เราใส่ดอกหาง เฟี้ยงยัดระบาดบักดากขาดสายาบักดากขาด โยนเบิ่งมันสิขึ้นมาเอาแบบบักสายาบักดากขาดเลยละ มันคือมักขึ้นดิแท้ มันขึ้นแบบสมบูรณ์มันบ่มักบ่ อ่า อ่าสร้างมันเทศมันคือซื้อหรอมันสิขึ้นบ่เอามันขึ้นก็ปล่อย <laughs> เหมือนขึ้นรถ อืมเบิ่งบักดากขาดนี่มันสิเป็นแนวไหนนี่ นี่ล่ะสนุเฮ็ดใหม่ ว่าสิใส่ฟังคักๆว่าซั่นก็ผสมประกอบอย่างนั้นไปก่อไผกับกกกะลังเอ้า อ้าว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 สาวดาขาดไปแล้ว นี่ มึงอย่าจื้อมักส่งนี่วะ นี่เด้อพญปีระวังหัวเด้อพญปีระวังหัวเด้อ นี่ มักแนวเดี๋ยวมึงมาเนี่ยเยียดต่อยมึง เยี่ย <laughs> มึงมักแนวไหนวะดีๆบ่ขึ้นบ่ เยียดต่อยมึง นี่สายยากดากขาด นี่อ้าวลงมาแล้วพยวัตลงมาแล้วลงมาแล้ว อืมเดดเดดเฟียงปุ่มมัด นี่เบิ้งมันจะเป็นแนวใดบาดนี่ สายยากดากขาดมึงจะจื้อบาดนี่
เอาต้องใส่หลัก
<laughs> เออเอาปล่อยให้มันกินลมซ้ำเนี่ยซะก่อน ปีกมันอ่อน ปีกอ่อนแล้วมันก็ เจอลมแห้งบ่ได้นะ ดวงไอ้ดวงดวงที่เอาเฟี้ยงทวงหางนั่นกงไตหักเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ หักขอพอดีพอดีไม่ไผเลี้ยงนะจะแม่นมันบ่ทนคักเลย อ่า อ่าเบิ่งสายยาบักดากขาดเบิ่งทำการแสดง
ทำไมไปบ้าน
โอ้ยปีกอ่อนแห้งปีกอ่อนแห้งเลยนี่
แห้งอะไร
ปีกอ่อนแห้งเลย ต้องดามหลายกว่าเก่าอีก นี่ต้องให้มันอยู่ซ้ำนี่พอดีเนาะ นี่ซ้ำนี่พอดี อ่าเบิ่งเอาซ้ำนี่แล้วพี่น้องบักดากขาด
กงหน่อย ไปว่า
อ่ะ
เราหา
เอาเบิ่งซ้ำนี่ซะก่อน <laughs> จบการแสดง <laughs> เคยเห็นแต่หนังจีนเด็ดไอ้ด้วนอันนี้เด็ดบักดากขาด <laughs> ซ้ำนี่ก็ขึ้นเอ้ย <laughs> เดี๋ยวหลอดจากกอไผ่มาเท่านี้ <laughs> มันกินนี่ก็เป็นได้จากหัวเนาะ เมาดากขาด <laughs> ขึ้นน้ำโมอยู่โอ้ยเนาะ อืม <laughs> เอาเบิ่งกันแบบดากขาดขาดนี่ละ จบฤดูกาลแท้แน่นอน <laughs> เขาก็สมณภูมิเขาก็สิเปิดฤดูกาลก็ ประสบอุบัติเหตุรุนแรงแล้วเสียองค์ะแล้วสิจบอยู่จบฤดูกาลบ่เนาะบืนข้าวเนาข้าวเนาข้าวเนาสู่อยู่นะ สายยาไอ้ดากขาด <laughs>